ข้อที่ 6 นะคะ ธาตุซิลิคอนที่พบในธรรมชาติมี 3 ไอโซโทป มีมวลอะตอม 27.98 28.98 และ 29.97 โดยมีปริมาณร้อยละ 92.21 4.70 และ 3.09 ตามลำดับ จงหามวลอะตอมเฉลี่ยของธาตุซิลิคอน ถามเรื่องมวลอะตอมเฉลี่ยนะคะ เราจะยกสูตรมาค่ะ จากสูตรมวลอะตอมเฉลี่ยนะคะ เท่ากับผลรวมของมวลอะตอมค่ะ คูณด้วยปริมาณร้อยละในธรรมชาตินะคะ หารด้วย 100 ค่ะ โจทย์กำหนดให้ว่าไอโซโทปตัวที่ 1 นะคะ มีมวลอะตอม 27.98 และปริมาณร้อยละ 92.21 แทนค่าในโจทย์ค่ะ ไอโซโทปตัวที่ 2 มีมวล 28.98 ปริมาณร้อยละ 4.70 แทนค่าในโจทย์ค่ะ ไอโซโทปตัวที่ 3 นะคะ มีมวล 29.97 และปริมาณร้อยละ 3.09 นำมาแทนค่าค่ะ ทั้งหมดหารด้วย 100 นะคะ คำนวณออกมาได้ 28.09 ค่ะ ดังนั้น มวลอะตอมเฉลี่ยของธาตุซิลิคอนเท่ากับ 28.09